ฮัลโหล test 1 2 3 4 5ฮัลโหล check one two ฮัลโหล test test เอาละกราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel Anime Zone โซนมันของคนวัยโซนนั่นเองนะครับ ได้ยินกันไหมเอ่ย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะ วันนี้เรามากับการเปิดเผยรายชื่อ staff นะครับ หรือว่าทีมงานหลักนะของ Chainsaw Man นะครับที่หลายคนเนี่ยน่าจะเฝ้ารอและเฝ้าคอยนะครับดูรายชื่อทีมงานกันนะกับอนิเมะเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่า ใกล้เข้ามาแล้วนะกับกำหนดการการฉายนะครับ เพราะว่ากำหนดการเนี่ยจะฉายในตุลาคมปี 2022 นี้ แต่ถ้าว่าตัว PV เนี่ยก็ยังไม่ได้มีเปิดเผยออกมา ให้เราได้เห็นว่าไอตัวเนื้องานเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะ วันนี้นะครับผม Anime Zone และคนอื่นๆนะครับจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับว่ารายชื่อทีมงานเนี่ยมันมีใครบ้าง และบอกเลยนะครับว่าตัวตึงทั้งนั้นนะครับ และบอกก่อนนะครับ ย้ำก่อนว่าวันนี้เราไม่ได้มาอวย หรือว่ามาถมถุย มาขากทุยอะไรเกี่ยวกับตัวทีมงานหรือว่าตัวแมปป้านะฮะวันนี้เรามาพูดกันตามข้อมูลที่เรามีอยู่จริง แล้วก็จากประสบการณ์ที่ดูอนิเมะมาเยอะว่าประมาณนี้เนี่ย มันจะมีอะไรที่มันพอจะคาดหวังได้ไหมนะครับเอาวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ วันนี้มากับ Chaos Kung นะฮะ สวัสดีครับ Chaos Kung
สวัสดีครับ
เป็นไงครับช่วงนี้สบายดีไหมฮะ
สวัสดีมากครับผม <chuckles> อะไรอะ
<laughs> อะไร
เออทางการเกิน <chuckles>
เอาวันนี้เรามากับ Chainsaw Man นั่นแหละ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะพูดคุยเกี่ยวกับตัว ทีมงานสตาฟต่างๆ นานาของไอ้เรื่องนี้ว่า มันเป็นยังไงมันดีไหมนะครับ แล้วมันดีไหมสรุป
มันเอาตรงๆถ้าพูดถึงรายชื่อแล้วก็หน้าตาของทีมงานแต่ละคนเนี่ย เขาเนี่ยผ่านผลงานมาแล้วมากมายแล้วแบบผ่านงานมาแล้วอย่างโชกโชนเนี่ยพี่นะฮะแต่ด้วยความที่ว่าพอมันโชกโชนเนี่ยประมาณว่าพอหัวกะทิมาเจอหัวกะทิอ่ะ <chuckles> มันก็จะแย่งกันแย่งซีนกันไง
ครับ นั่นแหละที่มันน่าเป็นห่วง
เออมันก็จะไม่มีความเด่น
ก่อนที่จะไป
นะฮะ
Chainsaw Man ตัว เรื่องรายชื่อเนี่ย เรา พูดคุยกันก่อนดีกว่าเกี่ยวกับ การที่มันประกาศตอนนั้นนะว่าแมปป้าทำแล้วมันก็ปล่อย PV ออกมาเลย แต่ว่าแมปป้าเนี่ยก็มาเฉลยทีหลังว่าไอ้
อืม
PV ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นแค่การทำออกมาเพื่อโปรโมทเฉยๆ มันไม่ใช่ภาพในอนิเมะจริงๆ แล้ว
อ่า
อย่างนี้ก็แปลว่าภาพจริงๆมันต้อง กากกว่านี้ดิ
ประมาณ ไม่มันไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงด้วยซ้ำ <chuckles>
เอาถ้าบอกว่าเป็นภาพโปรโมทอย่างนี้แมปป้าที่เคยหักหลังเราไว้ใน Attack on Titan มันก็จะมาอีหลอบเดิมหรือเปล่า ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไททันภาคที่ 4 เนาะแมปป้าก็รับช่วงต่อไป แล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าใช้ 3D แทนเดิมที่วาดเป็น 2D กันนะฮะ มันก็ทำให้คนผิดหวังหน่อยๆแหละ พอ Chainsaw Man อนิเมะระดับแบบว่า mainstream อะมังงะระดับ mainstream ที่แบบทุกคนรู้จักอะ มังงะชื่อดังอะโอ้โหยอดขายถล่มทลายกลายเป็นอนิเมะนะครับ มันก็เลยน่าเป็นห่วง แต่วันนี้นะครับ ก่อนจะไปรายชื่อนะ มันเคยมี เขาเรียกว่าประสบการณ์อันล้ำค่าไงเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนให้กับเหล่าผู้คน ว่าการที่หัวกะทิมารวมตัวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับก่อนจะไป
<chuckles> ผม
Chainsaw Man เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องที่ หลายคนน่าจะรู้จักและเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างกับ Bubble นะฮะ
ผม
อ่ะยังไงครับ Bubble เนี่ย
Bubble เนี่ยเป็นผลงาน original จากWit Studio ครับผม ซึ่งเป็นผลงานที่เขาเรียกว่าทะเยอทะยานมากๆ เพราะว่า
ครับ
มันมีการรวบรวมหัวกะทิหลายๆด้านเอาไว้ในเรื่องเดียว ซึ่งบอกว่าเรื่องเนี้ยทางผู้กำกับหรือคนที่เขียนบทอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็คิดแผนวางแผนนู่นนี่นั่นไว้แล้วกับคนเขียนบทใช่ไหม
ครับ
พอมันได้มาทำจริงอ่ะมันอย่างที่หลายคนได้ดูก็จะรู้ว่ามันไม่มีเชี่ยอะไรเลย <chuckles>
มันไม่มีเชี่ยอะไรเลยในเรื่องนี้
มันมีแค่ภาพสวยอ่ะยอมรับอย่างหนึ่งว่าภาพมันสวยมากใช่ไหมภาพมันสวยมากหลายอย่างมันดีมากแต่ในเรื่องของพล็อตเรื่องอะไรต่างๆอ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่มีน้ำหนักไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะฮะ
เรื่อง
ซึ่ง
โอ้โห มันเป็นตอนแบบตอน มันเหมือนมูวี่อะเนาะมันฉาย 4K ด้วยแล้วมันฉายใน
ใช่
Netflix ด้วยนะครับแล้วก็
อืม
มันเป็นงานของ Warner Japan นะครับที่ ระดมหัวกะทิมาทำใน นามของ Wit Studio นะครับซึ่งทีมงานเนี่ยก็เรียกได้ว่า
ใช่
โอ้โหแต่ละคน
ผ่านงานมาโชกโชนอ่ะ <chuckles>
ทั้งคนออกแบบ Character Design Death Note คนเขียนบท
ใช่
Psycho-Pass
แล้วก็คนกำกับก็คือคนที่กำกับไททันไตรภาคแรกของ
อะไร
Wit Studio ที่เราชื่นชอบมากๆนะฮะ
ใช่ใช่ไตรภาคแรก
แล้วแถมซาวเนี่ยก็ยังได้เป็นซาวโนะอีก
ซาวาโนะฮิโรยุกิอีกนะครับ
โอ้มันมีแต่หัวกะทิอะ
ซาวคนที่ทำซาวไททันซาวรีไวนั่นแหละนะฮะ ก็ เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ย ตัวตึงทั้งนั้นของวงการนะครับแล้ว
ใช่
Wit Studio เนี่ยเรื่องชื่อชั้นเขาเนี่ยมันไว้ใจได้ไงไม่ว่าจะเป็นงานภาพหรือว่าเนื้อเรื่องนะครับแต่สุดท้ายครับ
อืม
จืดแบบ
ไม่รู้จะจืดยังไงแล้วอะ <chuckles>
ไม่รู้จะจืดยังไงกลายเป็นแกงจืด ที่จืดสุดๆไร้รสชาติไร้คนอ <laughs> เออ
<chuckles>
นะฮะผมก็เลย
ไม่มีความนัวเลยอะ
เป็นห่วงตรงนี้แหละนะครับ Chainsaw Man ครับฉายตุลาคมนี้จะถึงอยู่แล้วแต่ว่ากลับไม่มีแม้แต่วี่แววของตัว
เรายังไม่เห็นอะไรเลย
PV แล้วอยู่ๆเนี่ยเพิ่งมาประกาศรายชื่อสตาฟซะอย่างนั้นนะครับแต่ตัวเนี่ยมันเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะมันอยู่ใน ลิขสิทธิ์ของคันชิโร่ใช่ไหมเรื่องนี้คือคันชิโร่เป็นคนถือแล้วทีเนี้ย
ใช่ใช่ ใช่
คันชิโร่ยังไงมันก็ได้ฉายแน่ๆแหละแต่คุณก็อย่างที่รู้ว่าแมปป้าก็เคยทำกับคันชิโร่มาแล้วแล้วมันเป็นยังไงนะฮะไอเรื่องGod
มัน
of High School
อ่า High School ใช่
มันเละนะฮะ
มันเละใช่
มัน โอ้โห ปวดหัวนะฮะมาดูตัวรายชื่อนะครับ staff คนแรกของ Chainsaw Man นะครับ by MAPPA ครับกับคุณเซชิตะนะครับ
ผม
เคซุเกะ คนนี้เนี่ยเขาคือ เขาเรียกว่าเป็นโปรดิวเซอร์เป็น head ของ MAPPA
โปรดิวเซอร์ เป็นคนที่คอยดูแลงานทุกอย่างนะฮะเขาทำงานให้กับ MAPPA มาเรียกได้ว่าตั้งแต่เปิด สตูดิโอมาคือเขาทำงานให้กับ MAPPA มาโดยตลอดทั้งตัวของโดโรฮิโดโรบานาน่าฟิชแล้วก็
ครับ เออ
Yuri on Ice นะฮะจูสึไคเซ็นเองก็ตามก็คือทำทุกเรื่องของ
ใช่
MAPPA ที่เป็นเรื่องเด่นๆมาเขาก็คืออยู่ในการดูแลของเขามาหมดเลยนะฮะ
ไอ Yuri on Ice เนี่ย
ซึ่ง
มันก็
อ่าฮะ
Anime of the Year 2016 นะ Yuri on Ice อ่ะคือผลงานเขาพวกจูจูสึจูจูสึซีโร่โดโรเฮโดโรบานาน่าฟิชอย่างเงี้ยมันคือ
ใช่
the best anime ทั้งนั้นเลยนะครับแล้ว
ใช่
มันเป็นกระแสทุกเรื่องเลยนะครับก็ไม่แปลกที่เขาจะหยิบคนนี้มาเพราะว่าตัว Chainsaw Man อ่ะมันค่อนข้างจะเป็นมังงะ mainstream อะเนาะมังงะที่แบบทุกคนรู้จักอ่ะนะฮะ
ทุกคนต้องจับตามองอ่ะ
คุณ ยะอ่านว่าอะไรเนี่ยฉายตอนไหนนะฉายตุลาคมครับแต่ยังไม่ได้ประกาศวันฉายนะครับแต่ว่ามาตุลาคมปีนี้แหละผมก็เลยกังวลไงว่าเอ๊ะ ถ้ามาตุลาคมเนี่ยมันก็ต้องมี PV มาแล้วสิใช่ไหมหรือว่าจะ
อย่างน้อยสักตัวสองตัวฮะ
สักตัวสองตัวหรือว่า แต่อย่างเรื่องอื่นๆเนี่ย PV ก็มาก่อนเกือบปีเลยนะแต่เรื่องนี้เนี่ยมีแค่ตัว PV โปรโมทที่ สุดท้ายแมปป้าก็ออกมายอมรับว่ามันเป็นแค่ PV ที่วาดมาเพื่อโปรโมทเท่านั้น
โปรโมท
นะครับเหมือนกันกับไอตัวนั่นแหละไอตัวสุขาวดีอ่ะที่น่าจะวาดออกมาโปรโมทเหมือนกัน
อืม อ่ะฮะ โปรโมทเหมือนกัน
นะครับตัวอนิเมะจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำ
ใช่
ต่อไปที่
แต่
director กันนะฮะ
director ครับผม director มีสองคนมีคุณ
ครับ ใช่
นาคายาม่าเรียว
ครับ
กับคุณโยชิตะ โยชิตะฮาระ นะฮะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ เรียกได้ว่าไงอ่ะเป็นคนที่ทำงานเจ๋งๆมาแล้ว
แบบ ตัวท็อปอ่ะ
นักต่อนักอ่ะเออตัวท็อปอ่ะ
อันนี้คือเขาเป็นเขาเรียกว่า Key Animator แบบทีม All Star สมัยก่อนที่เอามาทำ One Punch Man กันมันคือทีม All Star อย่างแท้จริงก็เพราะว่าไอตัวงาน
อ่าฮะ
One Punch Man เนี่ยถ้าไปสังเกตดูจะเป็น Key Animator แบบมือฉมังในหลายๆสตูดิโอมาร่วมมือกันทำ ในโปรเจกต์นี้ของ
ใช่
Madhouse นะครับซึ่งครั้งนี้ครับ MAPPA ก็ได้ไปดึงตัวผู้กำกับ Key Animator นะครับที่ทำ One Punch Man ทำ Sword Art Online นะครับทำจูจูสึไคเซนทำคิวลาคิวทำ Black Clover
ทำ Fullmetal
ทำทุกเรื่องที่มันมีแอคชั่นอะเอาง่ายๆนะฮะฉากแอคชั่นเดือดๆเนี่ยผ่านมือชายผู้นี้มาทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มันอาจจะทำให้รู้สึกว่า
ใช่ ฮะ นะฮะ
แอคชั่นอาจจะพอวางใจได้นะครับ
ผมว่าแอคชั่นเนี่ยไว้ใจได้เลยเพราะว่าอย่างที่พูดไปมันเยอะมากเขาทำมาเยอะแล้วเขาเป็นเหมือน
เขาทำมาเยอะ
เป็นเหมือนผู้กำกับแอคชั่นที่แบบน่าจะดีที่สุดณตอนนี้แล้วอ่ะเออ
ครับ เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ประเด็นคือไอคนที่กำกับอ่ะเขาเป็นผู้ส่วนใหญ่อ่ะเขาถ้าจะไปดูผลงานเก่าๆของเขาน่ะเขาจะทำตัวของ key animation ซะส่วนใหญ่เขาไม่เคยได้กำกับ
อืม ไม่เคยได้กำกับเลย
หรือว่า เออใช่ไม่มีการกำกับเป็นของตัวเองเลยซึ่งจะเรียกว่านี่อาจจะเป็นผลงานการกำกับเรื่องแรกๆของเขาก็ว่าได้เพราะฉะนั้น
ใช่
มีโอกาสที่มันจะเละก็เป็นไปได้นะฮะถ้าเกิด
ก็เป็นไปได้
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปอยู่ที่หัวหน้าผู้กำกับอีกทีหัวหน้าผู้กำกับไม่ใช่อะไรหัวหน้าโครงงานอย่างคุณ เซชิตะ ที่เป็นโปรดิวเซอร์อีกทีนึงว่าเขาจะ
ต้อง ใช่ต้องไปดูโปรดิวเซอร์จะคุมงานออกมาได้ในทิศทางไหนเพราะว่าผู้กำกับอะมีถึง2คนแล้ว2คนเนี่ย
ใช่
เขาเป็นสายงานแบบงานแอคชั่นอ่ะ
ใช่
คนนี้ก็ทำ
เขาเป็นกำกับอนิกำกับแบบภาพอะกำกับแอนิเมชันไม่ได้กำกับนู่นนี่นี่นั่นอะอือฮึ
ใช่ เพราะว่าเขาเป็น key animator ที่ทำ Full Metal ใน EP 55ทำ One Punch Man EP 10แล้วก็นั่นแหละเขาก็ทำงานร่วมกันอ่ะสองคนเนี้ยเอาง่ายๆนะครับก็อยู่แบบวนเวียนวนเวียนทำด้วยกันอยู่นี่แหละแล้วก็งานล่าสุดเขาก็โซโนบิทไงหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพลย์ใน
อืม อืม
EP ที่8นะครับไอที่มันภาพลื่นๆนั่นแหละไอตอนนั้นแหละนะฮะ
นะฮะ แล้วก็มีจูสึซีโร่ด้วย
ครับ Sword Art ภาค 3
ไว้ใจได้นะพวกงานแอนิเมชัน
Sword Art ภาค3ถ้าจำไม่ผิดจำได้ว่าทีมงานลงสีเนี่ยก็มาด้วยนะ ไม่ได้มาแค่ตัวผู้กำกับทีมงานลงสีใน
อ่าฮะใช่
Sword Art ภาค3เนี่ยก็มาด้วยนะครับ เออก็เรียกได้ว่า ก็ไว้ใจได้แหละถ้าในเรื่องของ production น่ะทีนี้ก็ต้องมาวัดกันที่ การดำเนินเรื่องแล้วว่ามันจะเละไหมนะฮะ ผมกลัวแค่ว่าแบบมันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ พยายามจะทำเหมือนมังงะแต่ว่ามันไม่ได้อย่างนั้นน่ะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันกำกับมันต้องคนละอย่างกันเลยมันต้องมีความเป็นของตัวเองไปเลยอนิเมะไปเลย
get ไหม อืม ใช่ใช่อ่ะ character design เราไปดูกันดีกว่า character design ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะว่าเขาออกแบบให้กับโซโนบิทแล้วก็ กุเรนลากันนะครับ อ่ะ
หลายเรื่องเลย
โอเรมังงะเซนเซอีกก็หลายเรื่องที่มันผ่านหูผ่านตาเรามานั่นแหละนะครับคือมันเป็นทีมงานระดับมันเหมือนเป็น
ใช่ มาลิง
all star ที่แบบ จับคนเก่งๆมารวมกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะอย่างไอ้บับเบิลอย่างเงี้ยบับเบิลมันเรียกว่า
ใช่ใช่
all star ได้ไหมก็ all star แหละแต่มันเป็นพวก แบบว่าเขาเกือบจะวางมือกันไปแล้วอ่ะไอ้พวกนั้นอ่ะ
อืมอืม
มันคือคนที่เก่งๆในตำนานสมัยก่อนเลยอ่ะเออแต่มันไม่ใช่คนที่
นะฮะแต่แล้วก็ข้อ
top form ในยุคเนี้ย
แล้วข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งของ Chainsaw ก็คือ Chainsaw มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีซอสของมันซึ่งเป็นมังงะที่มันดีอยู่แล้วอ่ะ
มันดีอยู่แล้ว
เขาแค่หยิบไปทำนะฮะส่วนของ
อืม
Bubble อ่ะมัน
มันเป็น original ไง
พอมันเป็น original ปุ๊บมันเลยมีข้อเสียไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีจริงหรือเปล่านะฮะเขาเลยต้องมาดำน้ำเอาเองแต่เนี่ย
อืม อืม
โอเคเราก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งแหละว่าอย่างน้อย <chuckles> มันคงไม่แย่หรอกมั้ง
มันคงไม่แย่หรอกมั้งนะแต่ว่าได้ art director อย่างคุณทาเคดะมาเนี่ยก็ผมว่าก็โอเคนะเพราะว่า Guilty Crown เนี่ย มันก็กำกับสวยดีนะ
อืม สวยนะ ใช่กำกับสวยซอสอาร์ตกำกับสวย
เออ แล้วก็ Sword Art ก็โอเค แต่ละเรื่องก็อย่างแบบ Great Pretender อย่างเงี้ยมันก็ art ดีอ่ะ
เอออันนี้ก็สวยใช่ใช่มัน
แล้วก็ไอเรื่อง Eden of the East อย่างเงี้ย มันก็ไม่แย่นะฮะมัน
art มันสวยอะแต่ละเรื่องที่เขาทำมา
ใช่เขาทำ VV ด้วยไงมันก็คาดหวังได้ว่างานภาพมันจะออกมา อลังการเหมือนที่เราได้เห็นใน PV นะครับหวังว่านะหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับหัวกะทิบวกหัวกะทิเท่ากับตีกันเองจริงมันอาจจะตีกันเองเพราะว่าต่างคนต่างเก่งไงเฮียกูทำนี่มาสัตว์กูระดับแบบ
อืม <chuckles>
หัวกะทิอ่ะอีโก้มันต้องมีอยู่แล้วนะ <chuckles> คนเราไม่มีอีโก้เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะฮะ
<chuckles> เออ no no no
แต่ ก็นั่นแหละ เขาอาจจะแบบ อาจจะมากันแบบว่าด้วยความที่แบบอยากจะทำกันจริงๆอ่ะไปเรียกตัวแบบเพราะว่า ก่อนหน้าเนี้ยมันมาคนละสายเลยนะไอ้เรื่อง Bubble อ่ะคนนึง Death Note คนนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเข้ามาในเครือเดียวกันไง
ใช่ เด Death Note นี่แฟนตาซีนะแต่คนเขียนบทคือ
ไซโคพาธ
ไซไฟ ไซไฟโลอะไรนะแบบว่าจิตวิทยา
เออ
<chuckles> มาได้อย่างไร
psychological อะไรพวกเนี้ยมันอยู่ๆเอามาจับรวมกันมันก็เลยแปลกแต่ว่าอันนี้เขาเป็นทีมงานที่เคยทำงานด้วยกันมาแล้วอ่ะ One Punch Man อย่างเงี้ย
อืมอืม
Sword Art อย่างเงี้ย Snow Beach อย่างเงี้ย Black Clover อะไรพวกเนี้ย Black Clover ก็ทำด้วยกันลากยาวมาตั้งแต่ตอนที่1จนถึงตอนที่115อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่ามันก็ อาจจะพอมีหวังนะครับแต่ก็อย่าไปหวังมากว่าทีมงานมันตึงว่ะงานมันต้องดีแน่เลยนี่แหละอนิเมะม้ามืดนะครับอย่าเพิ่งไปคิดอย่างนั้น
พอมีหวังอยู่ ถ้าไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังอ่ะ
ใช่ใช่ คิดไงกับอนิเมะoriginal ของ A1 ซีซั่นนี้ครับ original ซีซั่นนี้ก็ Engage Kids ไงที่ดู
ดีนะ ดีดีมาก
<laughs> ดีดีแต่ว่าไอ้ Lycoris Recoil เนี่ยไม่ได้ดูเพราะว่า มันไม่ตรงสายเราเท่าไหร่
ใช่ใช่ถ้าไปดูก็อาจจะไปดูงานแอนิเมชันแอคชั่นของมันอ่ะถ้าไปดูอ่ะ
มันเป็น แต่แอคชั่นมันเดือดอยู่แล้วแหละถ้าเป็น A1
นะฮะ
มันไม่น่าห่วงเท่าไหร่คุณภาพเขามันสูงอยู่แล้วมาตรฐานเขามันสูงนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับรายชื่อ
ใช่
staff มีใครน่าเป็นห่วงไหมในนี้
ก็ไม่นะผมว่าเอาตรงสคริปต์ก็น่าสนใจเพราะว่าสคริปต์คือเขาเคยเขียนสคริปต์ไว้กับหลายเรื่องอย่างเช่นตัวของ
อือฮึ
ไททันสามภาคแรก
อ่า
มีจูสึไคเซ็นด้วยนะฮะ
เออ
ม็อบก็คือเอาตรงคือเป็นมือเขียน
ของแมปป้า
เขียนบทที่ผมไว้ใจมากๆเพราะว่า
อ่ะฮะ
เขาเขียนบทมาเยอะมากแล้วแบบว่ามันดีไงแต่ละเรื่องที่เขาทำมานะฮะ
เออ แล้วตัว key animator ของเรื่องเนี้ยก็ยังมาในชุดเดียวกันอีกนั่นก็คือ Black Clover กับ One Punch Man ก็แปลว่า
เออจะแบบ
คิวลาคิวอะไรพวกเนี้ยก็คือห้อยห้อยกันมาทั้งขบวนอ่ะเอาง่ายๆมันคือร่างอวตารของ One Punch Man นั่นแหละไอทีมงานเนี่ยทีมงานของ
เหมือน
One Punch Man 1อ่ะ
มัน มันคือเหมือนเอาทีมงานชุดวันพันแมนมาแหละแต่แค่ดึงออกดึงมาได้ไม่หมด
เออเออเออ
ดึงมาได้แค่บางคน
ดึงมาได้แค่บางคนนะครับแต่ก็เป็น แต่ก็ผมว่าก็เกือบครึ่งแล้วนะเนี่ย 3-4 คนเนี่ย ทีมไอตัว key animator หลักเนี่ยนะฮะไม่มาแค่คุณไอคนนั้นที่ทำก้อนหินแตกเป็นบล็อกอะถ้าคนนั้นมานี่ก็คือ
อา อาโอ้คนนั้น
ผมไม่ห่วงแล้วล่ะเรื่องงานแอนิเมชัน
คนนั้นน่าจะวางมือไปแล้วเปล่า
คนนั้นเขายังทำอยู่
คนนั้นน่าจะวางมือ
เขาแต่ว่าเขาไปติดโบนไงช่วงนี้เขาไปอยู่กับโบนไง
เออจริงส่วนใหญ่อยู่กับบนงานก็เห็นเป็นแตกบล็อกๆเนี่ย
เออ งาน ใช่เขาชื่ออะไรวะลืมชื่อเขา
ก็ชื่อคุณนาคาจิมะอะไรสักอย่างนะครับนากามุระนะเออใช่
นากามูระอะไรสักอย่าง คุณนากามูระนะครับคนนั้นเนี่ย งานลื่นปื๊ดเลยนะครับงานแอนิเมชันฉากที่ไซตามะ ไฟกับโบลอสนั่นก็งานของเขานะครับก็นั่นแหละดูแค่ชื่อของค่ายที่ทำไม่ได้ต้องดูชื่อของ staff และทีมงานด้วยนะครับถ้าชายผู้นั้นมาก็ น่าสนใจแต่คนนี้เขาเคยทำ มุโชคุด้วยนะครับแต่ว่าเป็นตัว Key Animator ให้กับPV เฉยๆนะครับ Key Animation ตัว
อืม
PV นะครับแล้วก็ทำ Sword Art Online ทำ Psycho Pass ก็งานเทียบๆทั้งนั้นเลยนะ Evangelion ภาคล่าสุดอย่างเงี้ยเขาก็ทำนะ
อืมอืม
เพราะว่างานแอนิเมชันยังไงเขาก็ใส่สุดอยู่แล้วแหละเรื่องนี้นะครับมันน่าเป็นห่วงแต่ไอ้ตรงการเล่าเรื่องนี่แหละ
อะฮะ
มันจะเป็นยังไง
มา
นะ
มีคนถามพี่คิดพี่ดูสปิกกันหรือยังคิดยังไงครับ
สปีกันดูแล้วครับคิดยังไงสามารถดูได้ที่ช่องของผมเลยเพราะว่าผมทำรีวิวไว้แล้วนะครับดูในช่องเลยนะ
โอ้
เป็นรีวิวที่ตั้งใจทำมากนะครับแต่ยอดวิวน้อยกว่าไลฟ์สดอีก
ผม <chuckles>
<laughs> เศร้าอ่ะ
อะไรนะสปิกกันนี่ไม่พูดเยอะครับพูดแค่ว่าโอพาร์
โอพาร์ต <laughs> มันดีนะ
<chuckles> มันดีมาก
อะไรทำโบราณ
นี่ไงพี่ นี่ไงมีคนบอกแล้วยูทากะนากามุระใช่ฮะคุณยูทากะนากามุระใช่
ใช่ใช่คุณยุทธการนากาบุระนะครับ นั่นแหละถ้าเกิดเขามาเนี่ยมันจะไม่มีไลฟ์นี้เลย
ไว้ใจ
<laughs> เพราะว่าผมจะโพสต์แค่ว่า
<chuckles>
Chainsaw Man แม่งดี
ดี
จบ
<laughs> อ่าถามว่าอวยไหม
อวย
ครับ <chuckles>
<laughs> ถามว่าอวยไหมอวยคุณนากามุระเนี่ยเขาเป็น animator ที่ไว้วางใจได้ไงไอฉากที่ตาตึงใจที่สุดน่าจะเป็นฉากที่ไอโทโดโรกิมันสะบัดมือแล้วก็มีไฟพุ่งขึ้นมาไอที่ฉากที่งานโรงเรียนอะแข่งกันกับเดกุอะที่จะไฟกันอยู่แล้วอะแล้วมันโดนขัดอะ
นะฮะ ใช่ ต่อยกันอะ
ไอฉากนั้นอะคือมันอลังการมาก
ที่มันนั่นน่ะ ระเบิดน้ำแข็งมาเอออลังการมาก
ก้อนหินน้ำแข็งเนี่ยเป็นก้อนสี่เหลี่ยมตามสไตล์เขาเลยแบบเชี่ยสวยอะนะฮะ
แล้วก็ แล้วก็อันนั้นอ่ะไอฉากนี้ผมก็ชอบจากที่ไคเซนอ่ะไอที่แบบมันวิ่ง slow แล้วแบบ
เออใช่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 นั่นแหละนั่นแหละดีมากดีมากนะครับคุณนากามุระถ้าเกิดเขามาเนี่ยโอ้โห
ข้างหลังมันกำลัง นะฮะ
ม้ามืดของจริงนะครับเรื่องนี้ เอาเราดูกันต่อไปครับสำหรับ Chainsaw Man นะครับถ้าเกิดว่าวันฉายอัปเดตอีกเดี๋ยวเราก็จะรีบนำมาบอกเล่ากันอย่างรวดเร็วกระชับฉับไวไงเพราะว่าเราเนี่ยมันเป็นช่องที่
รวดเร็ว นะฮะ
อัปเดตก่อนใครเร็วที่สุดในโลกนะฮะ
เร็วที่สุด <chuckles> เออเพราะว่าเรื่อง sound หน่อยไหมพี่
เรื่องอะไรนะเรื่องซาวเอาได้
ซาวประกอบ เออเพลงประกอบนี่ผมว่าสำคัญนะ
อ่ะฮะ
นะฮะคุณซึ่งซาวประกอบได้คุณอุชิโนะเคนสเกะไง
ครับ
นะฮะซึ่งเขาเคยทำตัวของ อะไรนะ Devilman Crybaby
อ๋อเออ
ซึ่ง อันเนี้ย sound ดีผมชอบมาก
ซาวดีซาวดี Devilman แล้วมันเป็นAnime of the Year 2018 Devilman นะครับ
ใช่ใช่
เอ้ยไม่ใช่ดิ 2018 หรือ 2019 วะ
อ่า
19ไหม Devilman Crybaby
19เลย ใช่ใช่เราๆนั้นอ่ะ
ถ้า 18 นี่มันจะเป็นตัว อะไรสักอย่างหนึ่ง Violet คือหรืออะไรวะ
2018 2018ใช่2019มัน น่าจะ Violet แหละมั้ง
ครับ
นะฮะ แล้วก็ทำปิงปอง Bookie Pop อันนี้ก็ sound ดี
Boogie Pop ก็ซาวดี
นะฮะ
คือเอาอย่างชื่อคลิปแหละว่ามันคือทีมงานตัวตึงอ่ะของเรื่องเนี้ย มันก็เลยทำให้เราทั้งวางใจและกังวลไปในเวลาเดียวกันเพราะว่าไอ้พวกรุ่นพี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าถึงคุณจะตัวตึงแค่ไหนแต่ว่าถ้าโปรดิวเซอร์และผู้กำกับไม่สามารถคุมทิศทางได้มันก็จะตีกันเองแล้วมันก็จะสเปะสปะแล้วก็หลงทางในที่สุดนะครับ
อืม
รอติดตามชมรอให้กำลังใจเขาก็แล้วกันมีอะไรอีกไหมวันนี้
ใช่ ก็คงราวๆนี้แหละนะฮะ
ราวๆนี้แหละเนาะอ่ะ
อืม
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตอีกเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้รักน้ำรักปลารักซากุระบายล็อกเอา
ไปนะ เขา
อะไร <laughs> ตามมาหลอกหลอนถึงในนี้
ไอ้เหี้ยข้าวมันไก่ปีน
でも何度も倒れたってさ、
<laughs> โอ้ยก็ถามว่า
のまま諦めしたいからさ。遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。